สวัสดีหนีห่าว
หนีห่าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับพี่เอิร์นและรายการสวัสดีหนีห่าวกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีหนีห่าว
วันนี้เรายังอยู่กันที่ดูบัวคาเฟ่ค่ะ
พี่เอิร์นครับ I am very hungry ผมหิวมากเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอิร์นพาไปสั่งอาหารไปค่ะ
ดีครับดีครับ
ไปสั่งขนมดีกว่า โอ้โห น้องปลื้มดูสิคะขนมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับผมแต่เราจะสั่งอาหารเป็นภาษาอังกฤษยังไงอะครับ
ง่ายมากเลยค่ะน้องปลื้มคะเราก็แค่พูดอย่างเช่นว่าถ้าพี่เอิญนะคะ อยากจะสั่งชาร้อนหนึ่งถ้วยนะคะพี่เอิญก็จะบอกว่า
ครับ
I would like to have a cup of tea เพราะว่าคำว่า I would like เนี่ยเราจะใช้แทนคำว่า I want เนื่องจากคำว่า would like จะฟังดูสุภาพกว่าค่ะ
อ๋อ งั้นผมขอลองสั่งบ้างนะครับ I would like to have a piece of red velvet cake ผมขอ red velvet cake หนึ่งชิ้นนะครับ
เก่งมากเลยค่ะน้องปลื้มคะทีนี้เอาอย่างนี้ดีไหมคะถ้าเกิดสมมติว่าน้องปลื้มเนี่ยลองสั่งอาหารเป็นภาษาจีนพี่เอิญจะแถมนี่ค่ะมากระรองแสนอร่อยนี้ไปให้ด้วยดีไหมคะ
งั้นขอทุกรสเลยนะครับ
ต้องสั่งเป็นภาษาจีนก่อนค่ะเรียกตัวช่วยกันก่อนนะคะ
ครับผม ครับ
อาจารย์แอมคะต้องการความช่วยเหลือค่ะ
ครับช่วยด้วยครับ ไม่งั้นผมไม่ได้กินมาการอง
นี่ห่าวค่ะอาจารย์เอ็ม
สวัสดีพี่เอิญ
อาจารย์เอ็มคะตอนนี้นะคะเอิญอยู่ที่ร้านขนมค่ะเวลาจะสั่งขนมเนี่ยพูดภาษาจีนยังไงดีคะ
หิวอยู่พอดีฟังเสือเข้าได้ไหมครับ我要汤面ผมขอบะหมี่น้ำ我要汤面
อาจารย์เอ็มคะก็เอิญบอกว่าอยู่ร้านขนมไงคะไม่มีบะหมี่น้ำให้กินหรอกค่ะ ค่ะแค่นี้นะคะอาจารย์เอ็ม
我要蛋糕ผมขอเค้กครับ
อุ้ยน้องปลื้มค่ะนี่ค่ะขนมมาเต็มโต๊ะแล้วค่ะ Enjoy your meal กินให้อร่อยเลยนะคะ
เสียเสียนี้
ชอบรสไหนชอบรสไหน
ชอบรสนี้ครับอุ้ยลืมไปครับ
นี่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ถอดแมสต้องถอดแว่นค่ะเวลาจะกินขนมอะ
อ้าว
ถอดกินเลยค่ะ โอ้โหน้องปลื้มค่ะน้องปลื้มกินเก่งมากเลยค่ะพี่เอิญยกนิ้วให้เลยนะคะเนี่ย
ครับผมอิ่มมากเลยครับตอนนี้ผมอยากเช็คบิลแล้วอะครับ
ง่ายๆเลยค่ะน้องปลื้มค่ะเวลาที่เราต้องการที่จะเรียกพนักงานเสิร์ฟให้มาเก็บเงินนะคะเราก็จะพูดคำว่า check please เก็บเงินด้วยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหลายๆคนก็จะเข้าใจผิดโดยการใช้คำว่า check bill ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเราจะต้องเลือกว่าเราจะพูดแบบอเมริกาว่า check please หรือเราจะพูดแบบอังกฤษว่า bill please ค่ะ
อ๋อ check please เก็บเงินครับ แต่ผมก็อยากลองพูดคำว่าเก็บเงินเป็นภาษาจีนนะครับแล้วอาจารย์เอ็มนะครับจะช่วยผมได้ไหมครับ
ลองถามดูค่ะ
อาจารย์เอ็มครับช่วยผมด้วยนะครับคำว่าเก็บเงินภาษาจีนนะครับต้องพูดว่ายังไงครับอาจารย์พอรู้ไหมครับ
我要买单เก็บเงินด้วยครับ我要买单。
我要买单เก็บเงินด้วยครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะวันนี้ผมรู้สึกว่ามีคนใจดีใจดีแถวๆนี้เนาะ
ไม่ต้องพูดถึงขนาดนี้หรอกค่ะแหม มากับน้องปลื้มก็ต้องเลี้ยงอยู่แล้วเก่งขนาดนี้นะคะเดี๋ยวพี่สแกนเอานะคะน้อง เรียบร้อยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้นะคะทั้งสนุกทั้งอร่อยมากๆเลยนะคะน้องปลื้มคะและยังได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายเลยก่อนอื่นนะคะเด็กๆทางบ้านลองไปทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะไปเลยค่ะ
ครับ
I would like to have ฉันขอใช้เวลาสั่งอาหารค่ะ Check please เก็บเงินด้วยนะคะ Enjoy your meal กินอาหารให้อร่อยค่ะ
我要ผมขอ我要买单เก็บเงินนะครับ祝您用餐愉快กินอาหารให้อร่อยนะครับ
เห็นไหมล่ะคะว่าการเรียนภาษาเนี่ยนะคะมีประโยชน์มากๆเลยและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมพูด อ่าน เขียน ฟังภาษาเหล่านี้บ่อยๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะน้องปลื้มคะและคราวหน้านะคะพี่เอิญกับอาจารย์เอ็มจะพาไปเรียนรู้ภาษาไปเที่ยวสนุกกันที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมขอไปกินมากะลองอีกได้ไหมครับ
再见
ผมยังไม่ค่อยอิ่มครับ
ไปเลยค่ะ
ครับผม
พี่เอิญจะนั่งดูบัวอยู่เนี่ยค่ะ